ตอนนี้นะคะเราพร้อมให้เพื่อนๆนะคะ สามารถมาเรียนกับเราได้แล้วนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำแบรนด์เสื้อผ้าที่เจาะลึกแบบละเอียดเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราทำเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของคอร์สออนไลน์และในส่วนของคอร์ส Workshop นะคะ ใครก็ตามที่อยากจะทำธุรกิจทางด้านเสื้อผ้าเนี่ยไม่สามารถเริ่มต้นได้สักที เพราะติดปัญหาในเรื่องของความรู้และข้อมูลต่างๆ ที่เพื่อนๆเนี่ยไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้นะคะจะเป็นคอร์สที่จะเป็นเข็มทิศค่ะ ชี้ทางให้เพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะจับต้นชนปลายได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจเสื้อผ้าได้ทันทีเลยหลังจากเรียนจบคอร์สแล้วเรา confirm เลยนะคะ เราจะสอนเพื่อนๆนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะลงมือปฏิบัตินะคะ เพื่อนๆไม่มีพื้นฐานนะคะ สามารถที่จะออกแบบแล้ววาดหุ่นออกมาได้เลยนะคะ แต่ในคอร์ส Workshop นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะวาดเสร็จนะคะ แล้วก็ได้หุ่นแบบนี้กลับบ้านไปเลยฟรีๆนะคะสำหรับคอร์ส Workshop นะคะ ต้องขอย้ำเนาะนอกจากการออกแบบแล้วนะคะ ในเรื่องของ branding หลายๆท่านอาจจะตั้งชื่อแบรนด์ตัวเองไม่ออกด้วยซ้ำนะคะ เพื่อนๆจะสามารถวิเคราะห์ตัวเองได้ และจะสามารถตั้งชื่อแบรนด์ตัวเองได้นะคะ ในเรื่องของผ้านะคะ เราจะมีผ้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งมีมากกว่า100แบบนะคะ เยอะมากๆนะคะ แต่พิเศษนะคะสำหรับคอร์ส Workshop เพื่อนๆจะได้จับสัมผัสผ้าจริง ๆ ทั้งหมดนะคะที่เรามีนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะได้รู้ทางลัดเลยว่าอ๋อถ้าเราได้จับผ้าเราจะนึกออกแล้วเราจะรู้เลยว่าความเหมาะสมมันมีแค่ไหน และแหล่งผ้านะคะ ที่เพื่อนๆจะสามารถไปหาซื้อผ้าได้เนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ รวมถึงในเรื่องของชุดหนึ่งชุดที่เพื่อนๆจะทำเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยเราจะเอามาวิเคราะห์ให้แบบละเอียดเลยนะคะ ว่าเสื้อผ้าแต่ละชุดแบบนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง การเย็บแบบต่างๆเนี่ยมันให้คุณค่าของเสื้อผ้าเรายังไงบ้างนะคะ กลุ่มที่เราเลือกเนี่ยเป็นกลุ่มไหนอะไรที่เหมาะสมกับกลุ่มที่เราเลือก ผ้าโทนสีไหนที่เหมาะกับชุดของเรานะคะ และที่สำคัญเราจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดออนไลน์มาเป็นวิทยากรพิเศษนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะ ในการที่เราจะทำแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยการตลาดของเราต้องแม่นและเจ๋งนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ไปนะคะ ก็คือข้อมูลนะคะ ทั้งหมดเป็นเอกสารแบบนี้รวมทั้งของแถมนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปทำแบรนด์ธุรกิจเสื้อผ้าได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่สนใจที่จะลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามนะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลย หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ สุดท้ายเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้เคล็ดลับในการที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในธุรกิจเสื้อผ้า แล้วเจอกันกับทั้ง2คอร์สนะคะ